สวัสดีครับกับผมนายทินภัทร ขนุนอ่อน รหัสนักศึกษา หกเจ็ดศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งแปด เลขที่สิบเจ็ดห้องหนึ่งวันนี้กระผมก็จะมาเล่าประสบการณ์และความรู้สึกของงานทั้งสี่ชิ้นของท่านดรกฤษณะทองแก้ว ในรายวิชาหลักสังคมวิทยานะครับ งานชิ้นแรกก็คือการเขียนจดหมายถึงครอบครัวนะครับกระผมไม่เคยเขียนอะไรแบบนี้เลย เป็นการเขียนจดหมายครั้งแรกของผม ที่ทำให้น้ำตาไหล เพราะผมไม่ค่อยได้กลับบ้านไปหาพ่อแม่ เพราะด้วยการเรียนกับการทำงานส่งอาจารย์หลาย ๆ วิชาจึงไม่ได้กลับไปหาพ่อแม่ อยากจะบอกพ่อแม่ว่าลูกคนนี้ขอโทษสำหรับสิ่งที่ทำให้พ่อแม่เสียใจ อยากบอกว่าลูกคนนี้จะกลับมาพยายามเพื่อพ่อแม่ได้เห็นลูกคนนี้ได้รับได้รับราชการตามที่พ่อแม่หวัง เวลาได้คุยกับพ่อแม่ก็จะได้คุยกันผ่านโทรศัพท์ในช่วงเวลาช่วงเย็น แต่ก็ไม่ได้คุยกันมากนัก เพราะผมก็ติดทำงานส่งอาจารย์ด้วย การเขียนจดหมายครั้งนี้ทำให้ผมรู้สึกว่าได้ระบายความในใจที่ไม่เคยบอกพ่อกับแม่เลย อยากอยากจะบอกพ่อกับแม่ว่าลูกคนนี้สบายดี พ่อกับแม่รอฟังข่าวดีจากผมได้เลย อยากจะขอบคุณท่านดรกฤษณะที่ทำให้ผมได้กล้าเขียนจดหมายหาครอบครัว จดหมายที่พ่อกับแม่ส่งกลับมาผมได้อ่านแล้วทำให้ผมรู้สึกมีกำลังใจ และจะทำตามที่พ่อแม่หวังให้ได้นะครับ งานชิ้นที่สองนะครับก็คือการถ่ายรูปครอบครัว เป็นครั้งแรกที่ได้ถ่ายรูปครอบครัว ก็คือครอบครัวของผมมีด้วยกันสามคน มีพ่อ มีแม่ มีผม ส่วนตายาย แล้วก็ย่าอยู่คนละบ้านกันครับ ส่วนปู่ท่านได้เสียไปเมื่อตอนผมอยู่ป สาม ได้ครับ ตอนนั้นผมก็บอกกับครอบครัวว่าจะถ่ายรูปครอบครัวส่งอาจารย์ ผมก็รู้สึกว่ามันพอได้พอได้มารวมกันจริงๆ ก็รู้สึกว่ามันมีความสุขการได้ถ่ายรูปแบบนี้มันนานมากเลยกว่าจะได้ถ่ายกัน ทุกคนก็สวมใส่เสื้อผ้าสวยๆมาเพื่อถ่ายรูปครอบครัว เพื่อได้เก็บภาพสวยๆไว้ในช่วงเวลาที่มีความสุข การรวมตัวของตายายย่าและพ่อแม่ เต็มไปด้วยรอยยิ้มการพูดคุย สิ่งต่างๆได้หารือ ได้หัวเราะกัน รูปครอบครัวรูปนี้มันเป็นสิ่งที่เอาไว้เตือนใจผม เวลาผมท้อผมเศร้า ผมรู้สึกคิดถึงบ้าน ในวันข้างหน้าเพื่อเตือนไว้ด้วยในวันข้างหน้าว่าผมจะต้องทำมันให้ดีที่สุดเพื่อครอบครัว เป็นความทรงจำที่ยังคงอยู่ในภาพถ่าย เห็นภาพถ่ายเมื่อเมื่อใด ก็จะรู้สึกมีกำลังใจ หายเครียด ว่าได้รับการได้รับความอบอุ่นจากครอบครัว ความห่วงใยที่ไม่เคยมีวันหมดจากครอบครัว ภาพถ่ายนี้ มันมีคุณค่ามาก นะครับ อยากขอบคุณอาจารย์ที่ให้ผมได้ที่มีงาน แบบนี้ขึ้นมา ที่ได้ถ่ายรูปครอบครัว เพราะว่ากว่ามันจะได้ถ่ายรูปแต่ละทีมันก็นานสุดๆ ส่วนมากก็จะเป็นงาน แต่งงานบวชงานศพ แต่ก็ไม่เคยได้ถ่ายแบบนี้แบบ งานชิ้นที่สามนะครับ ก็คือการเรียนต่างมหาลัยนะครับ ผมได้ไปเรียนต่างมหาลัยที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตสุราษฎร์ธานีครับ ผมได้เรียนในคณะศิลปศาสตร์และวิทยาการการจัดการรัฐกิจครับ ผมได้ให้เพื่อนติดต่อกับอาจารย์ในมอ.สุราษฎร์ว่าจะเข้าไปร่วมเรียนในคาบของอาจารย์ อาจารย์ก็ได้นัดเวลาไปกันนะครับ ผมไปกับเพื่อนทั้งหมดสามคนครับ ผมได้เข้าไปร่วมเรียนกับเพื่อนต่างมหาลัย ตอนนั้นผมเห็นว่าการเรียนต่างมหาลัยของเขาจะต่างจากมหาลัยของเรามากเลย ในการแต่งกายของเขาก็จะแต่งกายอย่างเสรี แต่ก็ยังมีตราของมหาลัย ที่เขาสวมอยู่นะครับ ในระเบียบของห้องเรียนของเขาต่างจากการเรียน ของพวกเรามากเลย พวกเขาก็จะมีการนั่งคุยกัน นั่ง เล่นโทรศัพท์กันนะครับ โดยที่อาจารย์สอนไปเอาขนมเข้ามากินในช่วงเวลา อาจารย์ท่านสอน ต่างกับเรามากที่ไม่ให้นำขนมเข้ามากินในเวลาอาจารย์สอน เพราะจะเป็นการรบกวนคนอื่นด้วย อาอาจารย์มอ.สุราษฎร์เป็นกันเองมากเลยมากมากเลย ท่านได้ชวนพวกเราไปร่วมทำกิจกรรมของเพื่อนในห้องเรียนด้วย เวลาเพื่อนเขานำเสนอ จะมีการนำเสนอแบบตื่นเต้นกว่าของพวกเรามาก แบบคือ นำเสนอบางกลุ่มก็เข้าใจ บางกลุ่มก็นำเสนอแบบไม่เข้าใจ อยากจะขอบคุณอาจารย์ ที่ทำให้พวกเราได้กล้าทำสิ่งแปลกๆใหม่ๆ ในการในในเรื่องเข้าไปเรียนต่างมหาลัยครับ ให้เราได้รับประสบการณ์ชีวิตที่ได้เรียนจากต่างถิ่นต่างมหาลัยครับ งานชิ้นที่สี่นะครับ ก็คือการเป็นคนชายขอบนะครับ ผมก็ได้เลือกเป็นคนไร้บ้านนะครับ เป็นคนที่ค่ำไหนนอนนั่น คือทำไมผมถึงเลือกเป็นคนไร้บ้าน นั่นก็คือผมอยากรู้ว่าเขาเป็นอย่างไรเมื่อมีคนมามองเขา ผมได้เลือกไปทำที่บึงขุนทะเลนะครับ ตอนนั้นผมได้ไปทำกับเพื่อนสี่คน ได้แยกกันไปทำคนละฝั่งกัน ผมก็ได้แต่งตัวให้เหมือนคนไร้บ้านมากที่สุด ผมก็ได้นอนตรงนั้น แล้วก็หากระดาษลัง แล้วก็มีถุงดำมา แล้วก็ทาหน้าอะไรด้วยนะครับ แล้วก็มีคนผ่านไปผ่านมาดูแววตาเขาก็มองแบบอย่างรังเกียจนะครับ ว่าทำไมผมได้ไปทำแบบนั้น ประมาณ ผมนอนประมาณสามชั่วเกือบสามชั่วโมงได้ครับ ถึงคนก็ดูผมแบบมองตาแบบน่ารังเกียจมาก ว่าทำไมอ่าผมไม่ไปหางานทำอะไรแบบนั้น อ่า ผมก็ได้เห็นคนไร้บ้านผ่านมา คนไร้บ้านแบบคนแบบจริงๆเลย ผมก็ได้เข้าไปสอบถามเขาว่าทำไมเขาแบบเป็นคนไร้บ้าน ถึงเขาก็บอกว่าเขาวันไม่มีเงินกลับบ้าน เขาหนีหนี้มา แล้วก็ไม่มีครอบครัว ถึงผมก็ถามต่อถึงผมก็ถามต่อว่าทำไมไอ้คนอื่นเอาดูถูกเขาจัง เขาก็บอกว่าเห็นเขาแต่งตัวแบบนี้ แต่ว่าเขาก็เคยมีมาก่อน ถึงเขาติดเหล้าติดสุราติดการพนันจึงสูญเสียทุกอย่าง แล้วผม แล้วก็มีคนมีคนดูถูกเขาว่าเป็นแบบนี้ อ่าผมก็เข้าใจว่าคนทุกคนเลือกเกิดไม่ได้ ทำอะไรไปแล้วผิดพลาดก็ต้องยอมรับสิ่งที่ผิดพลาดไป อยากจะขอบคุณท่านดอกเตอร์กฤษณะที่ทำให้ผมได้มาลองเป็นคนไร้บ้าน จากที่ผมเคยมองเขาข้ามๆไป จึงได้ลงมาทำจริงๆ ผมจึงได้รู้ว่า จริงๆแล้ว เขาเป็นคนดี แต่ว่าแค่เขาหลงผิดไปอย่างนั้น อย่ามองคนที่ภายนอก เหมือนกับผมเหมือนกับผมตอนนี้ครับ